ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับไอซ์ไอซพาดี้นะคะ วันนี้ค่ะเรามีของจะมารีวิว ซึ่งเขาบอกว่าเป็นของที่เป็นครั้งแรกของประเทศไทยที่ใช่คุณสวยง่ายในหนึ่งเดียว มันจะคืออะไรนะ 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 มันจะช่วยให้ตัวหอม มันจะช่วยให้ปากสวย มันจะช่วยให้ตัวหอม มันจะช่วยให้ปากสวย จริงๆทุกคนก็น่าจะรู้แล้วแหละเนาะ ตั้งแต่ชื่อคลิปเนาะ ก็คือวันนี้เนี่ยเราจะมารีวิวสิ่งนี้เลยค่ะ Dance Blooming Kiss 2 in 1 Perfume Lotion and Color Lip Balm ใช่แล้วค่ะทุกคน มันคือสิ่งนี้ซึ่งเป็นการผนวกรวมเอาของ2อย่างที่ไม่เคยเห็นใครทำมาก่อน ก็คือการเอาโลชั่นมาอยู่กับลิปบาล์มในหนึ่งเดียว ในแท่งเดียว ในอันเดียวอันนี้เลย ก็คือหลอดนี้นะคะ Dance Blooming Kiss เนี่ยถ้าเกิดว่าเปิดตรงปลายหลอดปุ๊บก็จะเจอกับหัวที่เป็นปลายลิปมัน ส่วนก็บอกว่าเปิดหัวที่ถัดเข้ามาอีกนิดนึงเนี่ยก็จะเจอกับ Perfume Lotion ซึ่งเป็นโลชั่นที่ให้ความหอมมากๆ ว่าแล้วก็มาเริ่มรีวิวจากส่วนของลิปบาล์มดีกว่า ตัดไปตอนนี้ไม่ได้ทาปากค่ะ นี่ในส่วนของลิปบาล์มนะคะก็จะเป็นตรงหัวตรงนี้เลยแล้วก็แค่หมุนออกมาปุ๊บก็จะเจอกับหัวลิปบาล์มแล้ว ซึ่งสีของเขาเนี่ยจะมีความว่าเป็นสีแดงระเรื่อระเรื่อเวลาเราทาที่ปากของเราเนี่ยก็ทำให้ปากของเราที่ซีดอย่างเงี้ยนะคะ มีความอมชมพูขึ้นมา อุ๊ยแล้วเหนือสิ่งอื่นใดเลยอะทาปุ๊บอะได้กลิ่นความหอมของทุกคนเป็นกลิ่นหอมมากหอมแบบนี่หรือคือลิปบาล์มนี่คือแบบว่ากลิ่นหอมมาก แล้วปากของเราก็จะชุ่มชื้นนะคะ เพราะเขามี jojoba oil macadamia oil แล้วก็วิตามินอ e ค่ะ ทาไว้เป็นรองพื้นเสร็จปุ๊บก็ไปทาลิปสติกสีอะไรต่อก็ได้เอาที่สบายใจ ปากจะได้อวบอิ่มสดใส ไม่แห้งแตกระหว่างวัน ข้อควรระวังก็คืออย่าเผลอกินเข้าไป เพราะว่ากลิ่นมันหอมมาก มันมีความว่า fruity fruity อะไรอย่างเงี้ย ก็อย่าเผลอกิน อย่าเผลอเอามาใช้เป็นน้ำหอม แล้วก็อย่าเผลอเอาไปเป็นยางลบ เพราะว่ามันมีความว่าคล้ายยางลบมากนะคะ ก็เนี้ยเอาไว้ทาปากสวยๆหอมๆอย่างเดียวนะคะ ห้ามเอาไปใช้ทำอย่างอื่นนะคะ อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นในส่วนของ perfume lotion นะคะ ซึ่งพูดเลยว่าเป็น signature ของทางแบรนด์ Dance มากๆนะคะ การทำโลชั่นที่มีกลิ่นหอมเนี่ย ซึ่งอันเนี้ยก็ไม่ทำให้เราผิดหวังค่ะ เพราะว่ากลิ่นของเขาอะ มีความหอมมาก ก็เปิดตรงนี้ออกมาแบบนี้นะคะ ก็จะเจอกับเนื้อโลชั่นสีขาวดูบางเบาแบบนี้โอ้ยทุกคนมันเป็นกลิ่นหอมมาก กลิ่นหอมของดอกไม้สีชมพูสีชมพู มีความ fruity หน่อยๆ เป็น fruity floral อะค่ะ ซึ่งอันนี้เนี่ยก็สามารถทาได้ทั้งตัวแล้วก็ทาที่แบบข้อมือเอยแขนเอยมือเอยอะไรอย่างเงี้ยสามารถทาได้หมดเลยแล้วกลิ่นอะก็จะหอมมากๆ นี่พูดเลยนะคะว่าไอมีความว่าเป็นหวัดอยู่นิดหน่อยแต่ว่ากลิ่นน่ะก็คือแบบหอมหอมมากหอมจริงๆ เป็นหวัดอยู่ยังได้กลิ่นเลย แล้วเนื้อสัมผัสของเขานะคะ ก็คือบางเบาแล้วก็ซึมไวมาก ไม่มีความว่าเหนียวเหนอะหนะยืดยุ่ยยืดอะไรบนผิวไม่เลยก็คือแบบซึมไวเหลือทิ้งไว้แต่เพียงความหอมเท่านั้นอุ้ยเป็นสโลแกนได้เลยอะเนื้อบางเบาซึมไวเหลือเอาไว้เพียงความหอมเท่านั้นเอ้ยดีเนื้อบางเบาซึมไวเหลือไว้เพียงความหอมเท่านั้น นอกจากนั้นนี้ไม่พอยังช่วยบำรุงให้ผิวกระจ่างใสด้วยสารสกัดจาก pink blossom และน้ำแร่ซีแมกมา <laughs> หยอกหยอกหยอกเมื่อกี้ใช้เสียงโฆษณาไปเนาะก็คือจริงๆแล้วว่าอันนี้มันช่วยผิวของเรามีความขาวกระจ่างใสขึ้นด้วยจากสารสกัดของ pink blossom แล้วก็น้ำแร่ซีแมกมา
ก็คือเหมือนเดิมแค่ใช้คนละเสียง
แล้วก็ยังมีวิตามินซีและก็วิตามินอ e ด้วยค่ะ ซึ่งสรุปก็คือ Dance Blooming Kiss อันนี้เนี่ย สวยง่ายในหนึ่งเดียวจริงๆ แบบงงมากๆว่าคิดได้ยังไงกับการเอาลิปบาล์มแล้วก็แบบ perfume lotion มารวมกัน ซึ่งอันเนี้ยตอบโจทย์ผู้หญิงอย่างเรามากๆ เพราะผู้หญิงคนที่จะอยากตัวหอมอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นผู้หญิงคนที่จะไม่อยากให้ปากแตก เพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยเหมาะมากๆสำหรับสาวๆที่รักสวยรักงามอย่างเรา ซึ่งกลิ่นก็เป็นกลิ่นที่แบบเหมาะกับสาวๆอย่างเราอ่ะชอบแน่นอน และไอคิดว่าเหมาะสำหรับการพกไว้ในกระเป๋า หรือว่าไว้ในรถหรือว่าเอาไว้เวลาเราเดินทางเงี้ยค่ะ เพราะว่ามันมักจะมีอาการว่าแบบตัวแห้งบ้างละตัวเหม็นบ้างละอยากตัวหอมบ้างละปากแห้งบ้างละอะไรเงี้ยคืออันเนี้ยใส่ไว้ในกระเป๋าคือมันไม่ได้ขนาดใหญ่เกินไปค่ะมันเป็นขนาดที่แบบเล็กๆจิ๋วๆมากๆเลยก็แบบพกไว้อุ่นใจกว่า และในส่วนของราคาก็คือบ้าไปแล้วค่ะ เพราะว่าราคาแค่79 บาท มันคุ้มมาก เอาจริงๆ มันคุ้มมากอะมากมากเลยอะลิปมันเนี่ยก็คือไอว่าสามารถใช้ได้อยู่ประมาณครึ่งปีได้มั้ง <laughs> คือมันแบบมันเยอะมากทุกคนมันเยอะมากแล้วนี่คือมันไม่อยากจะคิดเลยนะว่าเสร็จปุ๊บสามารถเอานิ้วจึ๊กขึ้นมาใช้ต่อได้อีก แล้วก็ในส่วนของโลชั่นน่ะก็คือปริมาณ 30 มิลลิลิตรคือใช้ได้นานมากจริงๆ ก็คือราคา 79 บาท คุณพระคุณเจ้าช่วยกล้วยทอดให้แบงค์ลอยได้ตังค์ทอนไปอีก สามารถซื้อได้แล้วนะคะที่7-Eleven แล้วก็ลอสันค่ะ ถือว่าเป็นของแปลกแต่ดีมากแล้วก็น่าสนใจมากแล้วก็น่าซื้อมากแล้วก็คือแบบเลิศมากนะคะ ก็ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนสามารถไปหาซื้อกันดูได้นะคะ กับ Dance Blooming Kiss ค่ะ จบแล้วค่ะ บ๊ายบาย